สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่จี๊ดนะคะ เตรียมรถเพื่อจะส่งมอบลูกค้าของพี่จี๊ดค่ะ ลูกค้าพี่จี๊ดชื่อพี่นัทกับพี่อ้อยค่ะ และพี่นัทกับพี่อ้อยเนี่ยนะคะเขาเลือกรถนะคะเป็น New NISSAN Kicks e-Power นะคะ รุ่นนี้เป็นโมเดล 2022 แล้วนะคะ เป็นรุ่น VL ค่ะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ และก็พี่สองคนนี้นะคะ เลือกเป็นสีแดงหลังคาดำคือเป็นสีพิเศษทูโทนนะคะ ต้องเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารถรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้าV Motion นะคะ แต่ว่ากระจังหน้าอันนี้ออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และโลโก้แบบนี้เลยค่ะ ของเราก็จะมีโลโก้นิสสันและตรงนี้จะมีการติดตั้งเป็นเรดาร์นะคะ ตัวเรดาร์นี้ของเราดีมากๆเลยนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของเตือนนะคะ ระบบเบรกก่อนการชน และก็ตัวเตือนก่อนการชน เดี๋ยวมาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เริ่มจากไฟนี้นะคะ เป็นไฟขนาดใหญ่แบบ LED นะคะ พร้อม Signature Light แบบนี้เลยนะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูสวยงามนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ และมาพร้อมกับไฟนะคะ ตัดหมอกนะคะ จะเป็น LED เช่นกันค่ะ และอันนี้จะเป็นตัวตกแต่งครอบไฟตัดหมอกนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูเด่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูที่แม็กยางกันบ้างค่ะ แม็กยางนะคะ อันนี้เป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ปัดหน้าเงาแล้วก็พ่นสีดำนะคะ พร้อมกับยาง 205 นะคะ นอกจากจะเพิ่มสมรรถนะของรถยนต์และก็จะเพิ่มความสวยงามกับตัวรถเช่นกันค่ะ มาดูที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างอันนี้นะคะ จะเป็นสีดำซึ่งเข้ากับหลังคาดำนะคะ และก็จะมีตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED อันนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูสวยงามนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงมากยิ่งขึ้นค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ เราจะมีกุญแจ Intelligent Key นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เราสามารถกดเปิดที่ตรงมือจับได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทเลยค่ะ โอเค รถรุ่นนี้นะคะ เราจะเป็นหลังคาดำนะคะ มีการตกแต่งตัว ราวหลังคาเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ จะทำให้รถดูโดดเด่นพร้อมกับตัวครีบฉลามสีดำด้วยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันค่ะ มาชมด้านท้ายตัวรถกันนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ไฟนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ขนาดใหญ่นะคะ จะให้ความสว่างนะคะ ตอนยามค่ำคืนได้ดีและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพิ่มความปลอดภัยของตัวรถ และรุ่น VL นะคะ เราจะมีแผงทับทิมตัวนี้นะคะ ต่อจากโลโก้แบบนี้เต็มๆไปเลยนะคะ แล้วก็เข้ากับไฟท้ายด้านซ้ายและขวาด้วยนะคะ เฉพาะรุ่น VL นะคะ ถึงจะมีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างค่ะ โอเค ถ้ารุ่น VL นะคะ ลูกค้าจะได้ม่านบังสายตาแบบนี้นะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับที่ ด้านเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ แล้วก็จุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าดูดิคะ ไหนคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ มาดูภายในตัวรถกันนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ แผงประตูจะตกแต่งด้วยคิ้วนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ มีตัวหนังสือคำว่าคลิกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ติดตั้งของไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ แบบนี้เลย มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยเก๋งนะคะ 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะด้านซ้ายจะเป็นตัว control เครื่องเสียงนะคะ เราไม่ต้องเอื้อมไปจับที่วิทยุนะคะ เราก็สามารถปรับได้เลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นตัว Cruise Control นะคะ รุ่นนี้เราจะมี Adaptive Cruise Control นะคะ จะไม่ใช่เป็นแบบ Cruise ธรรมดานะคะ สามารถกะระยะจากคันหน้าถึงคันที่ 2 ได้เลยนะคะ โอเค มาดูที่ตัววิทยุกันบ้างค่ะ วิทยุรุ่นนี้จะเป็น 8 นิ้วแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ และวิทยุที่ตัวนี้เราก็จะโชว์นะคะ กล้องรอบคันกับตัวรถด้วยนะคะ มาดูที่ตัวคอนโซลเกียร์บ้างค่ะ คอนโซลตัวนี้นะคะจะมีตัว แสดงผลของเกียร์ e-shifter ตัวนี้นะคะ และพร้อมกับตัวเบรกไฟฟ้านะคะ และก็รวมถึงตัวแสดงโหมดนะคะ รถของเรามี 3 โหมดก็คือโหมด normal นะคะ โหมด sport แล้วก็โหมด eco ค่ะ โอเค กระจกมองหลังนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เราจะมีกระจกมองหลังนะคะ เป็นแบบตัดอัจฉริยะนะคะ กระจกรุ่นนี้สามารถมองทะลุผ่านสิ่งของได้เลยนะคะ สมมุติถ้ามีคนนั่งหลังเยอะๆ เราก็ สามารถใช้กระจกมองหลังอันนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ มาดูที่เบาะนั่งกันบ้างค่ะ เบาะนั่งรุ่นนี้เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ จะมี เบาะหนังที่มีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ และที่สำคัญก็นั่งโอบกระชับตัวผู้ขับขี่ได้อย่างดีเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายที่ตอน2นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ในที่นั่งตอน 2 ก็จะนั่งกว้างนะคะ ลูกค้าไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ แล้วก็ทรงหลังคาเขาสูง ถ้าเป็นผู้ชายที่มีตัวสูงก็นั่งสบายแน่นอนค่ะ โอเค ได้ชมตัวรถไปหมดแล้วนะคะ ก็พี่จี๊ดฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ Nissan Kicks e-Power นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาพี่จี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0954579559 นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะดู Kicks e-Power ตัวอื่นๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามดูคลิปย้อนหลังของพี่จี๊ดได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ